พูดถึงเกาหลีก็ต้องพูดถึงถึงอีนางรุ่งริ่งมั้งท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมอีนางรุ่งริ่งนี่ใครก็คือกามินเพลินวันศุกร์เนี่ยเป็นจัดชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านให้เลยนะไม่ใช่ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคือผมจะเปิดโปงเป็นครั้งแรกเลยขบวนการของไอ้พวกเกาหลีที่มันมาปั่นกระแสอีนางรุ่งริ่งเนี่ยเป็นหัวหอกเข้ามาถ้ามันทำได้สำเร็จนะท่านผู้ชมเชื่อไหมไอ้พวกโซเชียลมีเดียเกาหลีเนี่ยแม่งจะขนไปอีกเป็นกูรุตเลยนะคล้ายๆกามินเนี่ยแล้วก็หาคนไทยโง่ๆมาซื้อสติ๊กเกอร์ให้มันมาโน่นมานี่ตลอดเวลาทีนี้เพลินเพลินผมไปได้ข้อมูลและได้คลิปเก่าๆของกามินมาดูย้อนหลังแล้วอีนี่เนี่ยสุวรรณมาลีจริงๆนะฮะท่านผู้ชมไม่เข้าใจแล้วก็แปลไปแล้วกันสุวรรณมาลีสุวรรณคือทองมาลีคือดอกไม้แต่เพลินเพลินในวันศุกร์นี้เนี่ยอาจจะออกไม่ได้ท่านผู้ชมผมจะเปิดคลิปทั้งหมดเลยเกี่ยวกับนางนี่เนี่ยในเพจของไทยไทม์ท่านผู้ชมเข้าไปดูในเพจไทยไทม์จะดูเห็นได้หมดไม่มีการปิดกั้นเลยว่าอีนี่เคยเป็นแดนเซอร์เด้งหน้าเด้งหลังเด้งหม้อเด้งนมถ่ายให้ดูสรุปง่ายๆว่ามันคือคนที่เล่นละครเก่งมากแล้วก็มาหลอกคนไทยเพราะคนไทยเนี่ยใจดีท่านผู้ชมที่อยากดูไปเข้าไปในไทยไทม์ T H A I T I M E S ไปลงทะเบียนเลยเช็คใน Google Play เช็คใน App Store ง่ายมากไม่มีปัญหาเข้าไปลงทะเบียนเสร็จใส่อีเมลตัวเองลงไปเดี๋ยวท่านก็เข้าไปได้ละวันศุกร์หรือวันเสาร์วันศุกร์เนี่ยเราจะเอาทั้งทั้งโฮคลิปเลยลงไปในที่ไทยไทม์แต่ใน Facebook นั้นคงจะลงไม่ได้แต่ไทยไทม์ไม่มีข้อจำกัดถ้าอยากจะเห็นจริงๆแล้วมาดูผมดูคลิปแล้วบอกโอ้ยอีห่านี่มึงเล่นละครหลอกคนไทยเลยนะเนี่ยหลอกพี่แน็กของกูแล้วจำได้ไหมที่มันบอกว่าที่มันบอกให้ลงเรือแล้วมันไม่ลงอ่ะไม่เคยลงเรือเปล่าเรามีรูปรูปหนึ่งมันนอนผึ่งโชว์นมโชว์ต้มอยู่บนเรือที่เขาเรียกคาตามารานอีห่านี่มันโกหกทั้งหมดสรุปไม่ง่ายมันก็คือ acting และแม่งก็มาหลอกพวกเราคนไทย ไอ พี เค เนี่ยก็คือห้องแชทสำหรับเอาสองคนมาแข่งกันว่าใครจะได้คะแนนมากกว่าเขาบอกว่าเสียไปสองแสนแขนยังไม่ได้จับนึกออกไหมฮะแล้วบางคนไอ้เรื่องไอ้จ่ายเป็นเงินล้านนี่ก็มีเยอะนะสามสิบสี่ล้านก็มีแล้วบางคนนี่นะฮะแม่งจ่ายเงินไปแล้วเงินไม่พอต้องไปกู้เงินมาอีกแล้วมันก็มีอีกบางประเภทที่จ่ายเงินเยอะมันจะเอารูปขึ้นโอ้ยคนที่มีรูปขึ้นนะแม่งขนลุกสู้เลยมึงเสียไปเท่าไหร่แล้วไอ้ห่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยต้องมีสติตลอดเวลาผมขุดขบวนการ TikTok เกาหลีที่มันสร้างไอ้กามินขึ้นมาแล้วส่งเข้ามาในประเทศไทยแล้วมันเตรียมไว้อีกขโยงหนึ่งนะถ้าไอ้กามินทำสำเร็จไม่มีเรื่องไม่มีราวมาก่อนเนี่ยมันก็จะค่อยๆปล่อยมาทีละคนทีละคนเพราะอะไรเพราะคนไทยขี้สงสารคนไทยใจดีและไม่อยากพูดว่าคนไทยแม่งหลอกง่าย